วันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งบ่อนะคะ กับบ่อปลาคาร์ฟย่านชลบุรีนะคะ วันนี้เราเดินทางติดตั้งระบบ P&N Drum Filter คอนโดกันแบบ 2 ชุดใหญ่ ๆ นะคะ โดยที่ระบบ Drum Filter คอนโดเนี่ยจะทำงานด้วยการกำจัดของเสียตั้งแต่ด่านแรกด้วยแผ่นกรองสแตนเลสเกรด 316 ความละเอียด 120 ไมครอนนะคะ ชั้นที่ 2 เราใส่เป็น JFM เกรดพรีเมียม และใช้เป็นระบบเบกินะคะ เพื่อลดอุณหภูมิในน้ำ ชั้นสุดท้ายนะคะ เราใส่วัสดุกรองนะคะ เป็นหินนีโน่กับหินภูเขาไฟนะคะ เพื่อไว้เลี้ยงจุลินทรีย์นะคะ ตบท้ายด้วยนะคะม่านน้ำตกใหญ่ๆ สวยๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ เพื่อเสริมฮวงจุ้ยให้กับระบบบ่อปลาของลูกค้านะคะ เราเลือกใช้นะคะปั๊มน้ำประหยัดไฟต่อกับ skimmer เพื่อเก็บคราบเมือกปลานะคะคราบฝุ่นละอองที่ผิวน้ำและสะดือเทียมนะคะ เพื่อเก็บขี้ปลาและสิ่งสกปรกที่พื้นผิวบ่อนะคะ เสริมระบบให้ดียิ่งขึ้นด้วยระบบออกซิเจนนะคะ เพื่อเป็นอากาศบริสุทธิ์ให้กับตัวปลานะคะ และสุดท้ายเลย P&N ฟิลเตอร์คลอรีนพร้อมชุดเติมน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำเยอะไม่ต้องกลัวปลาตายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ระบบกรองดีๆแบบนี้ก็ติดต่อP&N Koi ได้เลยนะคะ เรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาทุกวันนะคะ ที่เดียวจบครบทุกเรื่องดูแลบ่อปลาและตู้ปลาค่ะ